สวัสดีค่ะ มาแต่หาหน่อไม้เด้อ มาแต่ไป โอ้ สิไปหาหน่อไม้ สิไปหาหน่อไม้ทางพี้ หาหน่อไม้แล้วมาพ้อหมากพริกพวน ก็เก็บหมากพริกพวน เก็บหมากพริกพวน เก็บหมากพริกพวน มา สิไปหาหน่อไม้ ไปได้หมากพริกพวน พริกพวน พริกพวน ไปหาหน่อไม้ ได้เห็นพริกพวน มาพ้อเห็ดบาดมาหอย มาพ้อเห็ดบาด มาพ้อเห็ดดอกหนึ่ง ดอกเดียว เห็นดอกเดียวเนาะ มันสิไปพ้อ มันสิไปหาหน่อไม้ มาเจอเห็ดกับหมากพริกพวน เจอเห็ดกับหมากพริกพวนดอก เห็ดดอกเดียว หมากพริกพวนก็เอาบ่เถิง ขูเบิด หาใส่ก็เห็นเห็ดนี่ก็ได้ ดอกเดียว ดอกเดียวก็เสียวได้ ดอกเดียวก็เสียวได้นะคะ ว่าสิไปหาเห็ดก็ได้ บ่ว่าสิไปหาหน่อไม้ก็ได้ เห็ดอีหยังก็ได้ ดอกเดียว กำลังว่าสิไปหาหน่อไม้ มาพ้อเห็ด หนึ่ง เตรียมพร้อม มีด ยาใส่กันยุง เห็ด ดอกเดียวไปแต่ละกินพี่น้อง ยังไงจึงสิได้ หาหน่อไม้ต่อได้บ้านพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ยายลีสิพามาหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ ไปหาหน่อไม้นำกัน ตามไป ตามไปหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง หาหน่อไม้ สิพาไปหาหน่อไม้ ไปเดินเดิน เคลียร์เบิ่งดูมันเห็ดอีหยังอะ มันเห็ดอีหยังเนาะนั่นเนาะ โอ้ เห็ดผีเบี้ย พอแล้ว พอแล้ว นี่อีกหน่อหนึ่งบัดนี้ โอ้ เอาตำๆ นั่งลง นั่งลง โอ้ ติดกล้องกูเลยเว้ย นี่หน่อหนึ่ง อยู่กอเดียวกัน ได้เลยครับท่าน หน่อนี่บ่เอาบ่หน่อย มันสั่นเนาะ มันเลงเลย มันขึ้นสูงแล้วตัวนี้ โอเค ลำบากส่ำใดพี่น้อง ลำบากส่ำใด คลานกอมกอกอมกอ อ่ะ โอเค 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 อ่ะ โอเค เอาเลย งัดไปทางข้างนั่นหน่อย เออ นั่นแหละ สับแล้วงัด งัดทางข้าง ถ้าเขาจะงัดขึ้นเทิง หน่อบักใหญ่ โอ้โห ยังอีก บ่ทันขาด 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 แมงวันก็ โอ้ ยุงก็จะมาโพดให้ยุง ยุงเอ้ยยุง ยุงร้ายกว่าเสือ มาเริ่มเทิมเลยนะ มาเริ่มเทิมเลย
สามหน่อ
โอเค มันสองอันมาเลยนี่
สาม ทุกเห็น
อือฮึ เออ ขาดออกมาแล้ว โอ้ย ยุงมาปวดจะอึบ นี่ เลือดแตกเลย ซัดลงมา เออ ลุ้นดู ลุ้นดู เจ๊ยองกำลังก่ออยู่ ซุกขึ้นไปเลย ซุกไปเลย อย่ามาปวดเถอะเนาะ อุ้ย ฝนตกที่ล่ะ นั่นไง แล้วล่ะบ่ เหลืออีกอัน กอเดียว มันสามสี่อันตัวนี้ โอ้ อยู่ข้างล่าง โอ้ ลุ้นคนดอกเว้ย ลุ้นผู้ก่อดอกเว้ย ลุ้นคนก่อ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่งว่าเจ๊ยองสิได้บ่นอนี่ ซุกออกไปติ คันไปก็ซุกออกไป โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับท่าน มาแล้วครับท่าน ไปดึงเอาโลดหน่อย ย่านมันเข้าไปอีกนะ หยุด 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 อย่ามากัดฉันนะ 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 นี่ยังอันนึงน่ะ กอเดียวกันเด่น กอเดียวกันนะคะ โอ้โห มาโปวดเลย หน่อไม้กับคนซ้ำกัน โอเค เอานอนก่อน มีอีกบ่พี่น้อง เบิ่งซอยเนี่ย มีอีกบ่ มีอีกบ่ นั่น กลนเอาบ่ หน่อนี่งามหลาย กลนเอา กลนเอาลูก กลนเอา
มันขอดได้เลยเนี่ย
บ่ ขอดตื้นๆ บ่ เอาไปเบิ่งอีก เทื่อมันมีหลายหน่อ โอ้ย โอ้ย มันสั่นเนี่ยลูก มันสั่น มันสั่น โอ้ย มัน เอานี่ คันสับออกมันก็งามกว่านี้เลยเนาะ มีไหม มีไหมแถวนี้ เจอคนดีๆ แถวนี้มีหน่อไม้ไหม เบิ่งทีละพี่น้อง หนักแท้เด้น่ะ เจ๊ย่องหนักบ่เจ๊ย่อง หนักว่าซั่น หนักแฮง ลำบากโคกส่ำใด เบิ่งสภาพรถพี่น้องเอ๋ย เบิ่งสภาพรถ เสื้อสิได้หน่อไม้แต่ละหน่อ เสื้อสิ โอ้ไป โอ้ไป หนักหลาย คันบ่หากับพันบ่มีแนวหา โอ้ย คันบ่หาพันว่าคาโควิด สิไปหาหยัง ไปกรุงเทพฯก็บ่ได้ เจ๊ย่องนั่น มีไหมลูก
แต่ว่าได้ ยาโควิด
อยู่บ้านหาหน่อไม้ขาย สอบละ 150 กันเอง 100 ส่วนสิได้สอบ หนักกะหนัก ตอนหาน่ะมันพอหาอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนแบกน่ะนะ หนักมาก ข้ามมา หนักมาก ลำบาก ลำบากเหลือหลาย นี่หยังล่ะ ปลา ปลาลิ้นบ่ ลำบากไหม ฮึบ สิเอาไปเทไว้นะพี่น้อง เอาไปเทไว้ ฮะ มีดพุ่นละ อยู่กับตาพุ่นละ โอ้ย มันหนักแหละ แต่หัวไปพุ่นไปนำกันพุ่น ไว้ข้างกันน่ะนะ ม่อนสอบแล้วบ่แล้วก็ได้ เอาไปไว้วางพุ่น วางทางมอมอก็ไผ่สองไผ่เอาพุ่น ลำบากมากนะคะ กว่าจะได้ มาแต่เช้าๆ พี่น้อง ไปลุ้นนำแม่ลีพาเพลิน นำเจ๊ยองเด้อเหมือนเด้อ จะได้กี่สอบวันนี้ อยู่กลางกอพุ่น สิได้บ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ได้บ่ล่ะ เอาคือสั่น ฮะ ยังอีกบ่ ไปข้างนั้น เอ้า หมากับพ่อหมาบาด หมากับลุยนำ โตน้ำตามพุ่นตามพี่หมาก็ได้ โอ้ย ฟังเสียงมีรีเซา ลงไปเอาติล่ะ โยนมาเลย ฮึบ <laughs> โอเค หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ที่สองบาท เข้าไปได้ไหม หน่อไม้อยู่ข้างใน นี่เอาเสียมนี่ติ เอาบ่ ค่อยๆ ไปเด้อ คนหน่อไม้ เจ๊ยองสินำไปหาหน่อไม้ก่อนนะ จะเข้าไปได้ไหมล่ะ ลุ้นลุ้น มาหกเลย เจ๊ยอง เข้าไปได้จังใดเจ๊ยอง อ้าว <laughs> เบิ่งสภาพยอง <laughs> ขนาด นี่หน่อเดียวบ่ หน่อเดียว หน่อน้อยก็ไม่มีเลย เอ้ย เจ๊ยองอยากได้หยังต้องได้ แม่นบ่ยอง เออ เอาให้ได้เลยนั่น ตัดเอาเหง้ามันน่ะนะ ฟางบ่ ฟางอ่อนๆ มันน่ะ นี่ บาดนี้ล่ะสิบ่ได้ ถ้าลุ้นลุ้นลุ้นว่าเจ๊ยองจะได้บ่หน่อนี่ เอ้ย บูมา หาเงินพอได้เติมเนาะ พอได้เติมเน็ตพี่น้องเอ้ย เจ๊ยองกับยายลีพาเพลิน พอได้เติมเน็ต เติมเน็ตลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ นี่ หาหน่อไม้น่ะ กระสอบละ 150 ผู้ใดสนใจสั่งเจ๊ยองโลด 150 เต็มเต็ม หาเงินพอได้เติมเน็ตพี่น้องเอ้ย พอได้ลงคลิป ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ห่วยจะมา มาแล้วหน่อย โอ้โห หกพี่น้อง หกหลาย อุ้ย <laughs> หกหลายพี่น้อง หกหลายนี่ หกหลาย
สิกอแม่ของ
สิกอข้อกันดิเนาะ โอ้ย นี่ ทั้งเทิงเหรอ นั่น ข้างใน ลงข้างใน หักเอาไปยังลูก เอามาหักเอา หักเอา ย่างเข้าไปหักให้มันดังพวดพวด เก็บมา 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 บักกี้นี่ก็ดูคัก บักกี้นี่ก็ได้ ทหารนี่ ทหารรักษานี่ เออ เขาเห็นงูอยู่ตัวหน้าก็แกว่งหางใส่งู
ไม่ยอมไม่ได้
เอามาใส่กระต่ายนะแม่นี่ ตัวใดมันสั่น ใส่ได้อยู่บ่
ได้แล้ว
ใส่บ่ได้ดอกก็บ่ใส่ เด้อ ไปลุ้นต่อ มาซ่อมหน่อย ทางซ่อมไม่แห้งซ่อมสักหน่อย ไม่สิทายเอา หน่อไม้เบิ่งแน่น่ะ นี่ตัวมันเอิ่นเอาไปนี่ เดี๋ยวไปแดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง เจ๊ย่องก็ได้สำเร็จ หน่อนี่อยู่ลุ่มที่ละหน่อนี่ ใส่แล้วหน่อไม้ผ่าดิ มีอะไรเลย อันนี้
ถ่ายหีบ่
เอาถ่ายหีตัว <laughs> ถ่ายหี <laughs> เอาหายเถอะ ถ่าย สิมาถ่ายหยังหี
กดแล้วบ่
กดนั่นเด้อ ตอนว่าถ่ายหีนั่นน่ะก็จะกดแล้ว เออ เดี๋ยวไปฝุ่นแล้วจังสิเหลียวเห็น ไปฟันวางวาง ซื้อเป่ามันก็ถ่ายหีซะแล้ว บ่ต้องเอาบ่ดอกหน่อย เอาขึ้นมาอีกติ เอามันไปจะเอาอยู่สมอง ฟันเบิ่งตัวนี้นะ ฟันออกตัวนี้ก็ย่านี่ เอาออกแต่บ้องมันน่ะ เออ นั่นน่ะ โอ้ บ่แม่น พุ้น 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 เออ ว่ายามหน่อไม้ส้มมันพอดีงามนะ เอ้ย
เอ้ย น้ำอะไรวะ
อย่าไปเอา อย่าไปเอาออกแต่ละ อย่าแกะ อย่าแกะ เออ พอดีเฮาก็เหลาเติ๋วมันออก
น้ำมากินดู
น้ำอยู่ข้างหลังพี้ละ เอาใส่ซะก่อน น้ำมากินดูบ่ เหงื่อแตก เหงื่อแตก
สิให้ซับจับ ซับจับ
อึ๊บ นั่น ใส่ปลา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น ไม่ได้น้อยนะคะ ไม่ได้น้อยนะคะ รุ่นต่อไป เอา หักไปเลย หักไปเลยพี่น้อง หักไปเลย หักไปเลยนะคะ หักไปเลย โปะ อีกหนึ่งหน่อ เนาะ